สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ย ก็ยังมีควันหลงจากเกม ที่ ยี่สิบสี่ ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยอยู่เยอะนะครับ ในตอนที่ผมบันทึกคลิปในวันนั้นเนี่ยในวันที่ liverpool เตะกับเลสเตอร์ตอนตีสามเนี่ย ตอนบันทึกคลิปเนี่ยยังไม่ได้ไปดูผลคู่ของสเปอร์ซึ่งสเปอร์ก็เปิดบ้าน เอาชนะทีมวัตฟอร์ดไปได้แบบเฉือนชนะในช่วงท้ายๆเกมนาทีที่ แปดสิบ กว่า ก็ ทำให้สถานการณ์ของสเปอร์เนี่ยขยับขึ้นมานะครับ จากที่ หลุดห่างไป เก้า คะแนนก็ขยับขึ้นมาได้ สอง แต้ม ก็ กระชับเข้ามาใกล้แมนซิตี้สองแต้มนะครับเหลือห่างแมนซิตี้ไป สอง แต้มสเปอร์มี ห้าสิบสี่แมนซิตี้มี ห้าสิบหก liverpool ได้บวกมา หนึ่ง แต้มก็เป็น หกสิบเอ็ด ผ่านไป ยี่สิบสี่ เกม liverpool ยังนำทีมแชมป์เก่าอยู่ถึง ห้า แต้ม ลูกได้เสียเป็นรองอยู่ หนึ่ง ลูกนะครับ คิดว่าก็มาเก็บเอาคืนในเกมที่ไปเยือนเวสต์แฮมนี่แหละ ในส่วนของ ทางแมนซิตี้เองก็จะไปเจอทีมใหญ่นะครับเกมที่ ยี่สิบสี่ เนี่ย มันมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือการจัดตัวของราฟา เมื่อย้อนกลับไปไปค้นข้อมูลที่ นิวคาสเซิลเนี่ยมายืนแล้วก็มาแพ้ liverpool ไป สี่ประตูต่อศูนย์เนี่ยในเกมนั้นเนี่ยนะครับ ทางนิวคาสเซิล จัดตัวแบบนี้นะครับ ผู้ <coughs> รักษาประตูเป็นดูบราฟสกา พอนดัมเมด เป็นลัสเซล เป็นเฟอร์นันเดสเป็นลิชชี่เป็นเยตลินเป็นเคนเนดีเป็นดิยาเม่เป็นเฮเดนเป็นโคเซลูเป็นมูโต้ จำรายชื่อเหล่านี้ไว้นะครับ ในวันที่เปิดบ้าน รับการไปเยือนของแชมป์เก่า ก็ผู้รักษาประตูเป็นคนเดิมนะครับ กองหลัง มีการเปลี่ยนแปลง เป็น เลอ เลอจุงนะครับเป็นลัสเซล เป็นฟาเบงซาซึ่งไม่มีชื่อในเกมโน้นเป็นตัวสำรองนะตอนมาเยือน liverpool เนี่ยเป็นตัวสำรอง เลอจุงนี่ก็ เป็น ตัวที่ไม่ได้ส่งลงในเกมนั้น ฟาเบียงซา แล้วก็ลิชี่มีนะครับเยตลินมี อัสซู เกมที่เจอแมนซิตี้มีแต่เกมกับ liverpool เนี่ย ตัวสำรองก็ไม่มีชื่ออัสซู ลองสตาฟเกมเจอ liverpool ไม่มีตัวนี้แหละที่เรียกจุดโทษให้ ทาง นิวคาสเซิล นะครับ เฮเดนมีเหมือนกันนะครับและมีอีกสองตัวที่ไม่ได้จัดแต่มีอยู่ในสนามวันนั้นแต่ไปอยู่ในกลุ่มตัวสำรองแล้วเปลี่ยนลงมาด้วยนะครับก็เป็นอโยเซ่เปเรสกับ เป็น ซาลามงรอนดอน ดูจากการจัดตัว ทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ย นักเตะที่ หลายๆชื่อที่มีชื่ออยู่ในเกมเปิดบ้านรับแมนซิตี้ ก็ อยู่ในสนามแต่ราฟาไม่เอาลง นะครับโดยเฉพาะ ลอนดอนกับอโยเซ่เปเรสซึ่งเป็นคีย์สำคัญแล้วก็ตัวรองสตาฟเองฟาเบงซาก็เป็นตัวที่โชว์ผลงานได้ดีมาในช่วงหลังๆเนี่ยก็เห็นได้ชัดนักเตะเหล่านี้มีชื่อเป็นตัวสำรองแต่ ราฟาไม่ส่งลง นี่คือลับลวงพรางของราฟาหรือเปล่านะครับผมมโนเอานะครับอาจจะใช่ก็ได้อาจจะไม่ใช่ก็ได้ ทีนี้ ในเกมที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยมาพูดถึง จุดที่ liverpool เองเนี่ย เปิดสนามแล้ววันนั้นเนี่ยไม่สามารถเล่นในจังหวะ หลายๆคนบ่นผมดูผมก็รู้สึกหงุดหงิดผมรู้สึกแล้วว่าเกมนี้มันเล่นไม่ขึ้นเอาซะเลย โอเคถ้าเรามามองอดีตในเดือนมกราที่ผ่านๆมา liverpool เนี่ยโดยเฉพาะภายใต้การคุมของคล็อปเนี่ยมันก็จะมีฟอร์มแบบนี้แหละ แต่ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยแย่กว่านี้อีกนะครับ ตลอดทั้งเดือนเนี่ยดูเหมือนจะมีชนะอยู่เกมเดียวเท่านั้นเองแล้วอีกสองเกมเสมอมั้งในในเดือนมกรา ปี สองพันสิบแปด นะครับพอเข้าปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ถือว่า มาเสมอในเกมนี้นะครับแล้วก็ไปแพ้ให้กับแมนซิตี้ นอกนั้นก็ก็ถือว่าผลงาน ถ้าเทียบคะแนนรวมหรือผลงานรวม ในเดือนมกราในซีซั่น สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยกับ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เนี่ย มกราปีนี้ดีกว่านะครับ สภาพผู้เล่น สภาพผู้เล่น ย้อนกลับไปดูเนี่ยผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยหายไปหมด ทาง ฟาบินโญเองก็เพิ่งหายไข้ ก็เลยจำเป็นที่จะเอา เฮนโดซึ่งเป็นกองกลางเนี่ยนะครับไปยืนแบ็คขวาแล้วเฮนโดเองเนี่ยต้นต้นเกมก็ยังพอได้แต่พอครึ่งหลังเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่า ลืมตำแหน่งตัวเอง ที่มาเล่นแบ็คขวาคิดว่าเล่นเป็นกองกลาง พอบีบแล้วเติมเยอะก็ลืมไปไม่ลงมาปิด ครึ่งหลังนี่จะเห็นว่าเฮนโดเนี่ยไม่ค่อยตามนะครับ โอเคสภาพผู้เล่นในตอนนั้นมัน มันมีแค่นั้นแหละนะครับสภาพสนาม สนามอื่นหิมะไม่ตกเลย เข้าไปดูไปดูไฮไลท์ไปดูเกมอื่นๆเนี่ยไม่เห็นหิมะตกในสนามอื่นแต่ปรากฏว่าที่ liverpool เนี่ยอยู่ในสภาพที่หิมะตกเยอะมากหนักมากนะครับสภาพอากาศค่อนข้างเลวร้าย เล่นอยู่ในสภาพที่ สปีดบอลไม่ได้เหมือนที่ตัวเองเล่นแล้วก็ผู้เล่นหลายๆคนเหมือนจะก้าวขาไม่ออกอย่างอาริซงนี่เห็นได้ชัด นะครับเพราะอาริซงเนี่ยเป็นผู้เล่นที่เคลื่อนที่น้อยที่สุดในสนาม เนื่องจากต้องเฝ้า ประตูก็มีการเปิดบอลผิดพลาดเนี่ย ในครึ่งแรกนี่เห็นเห็นเลยเปิดบอล ให้คู่ต่อสู้ฉกเข้าไปเนี่ยเกือบเสียประตูเนี่ยอยู่สองหน แบบผิดเป้าชัดเจนมาก แล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยมีการจ่ายบอลแบบห่างแบบไม่รู้เหมือนกันว่าจ่ายให้ใคร บอลหลุดออกนอกสนามไปเลยบอลยาวนะครับ นอกนั้น ผู้เล่นคนอื่นๆก็ดูหนืดๆแล้วก็สภาพหิมะที่มัน กองระเกะระกะอยู่ทั่วสนามแม้ว่ามันไม่ได้หนามากแต่มันก็ไปกระทบกับสปีดของบอลที่มันไหลอยู่บนพื้นสนามเวลาซ้อมไปซ้อมในสนามที่อยู่ในร่มซึ่ง มันไม่มีอุปสรรคแบบนี้บอลมันเคลื่อนที่เร็วกว่านี้นะครับพอมาแข่งจริงเนี่ยมาอยู่ในสนามที่ บอลมันไปไม่เร็วเหมือนตอนที่อยู่ในสนามซ้อม อีกอย่างหนึ่งที่พูดถึงก็คือ สภาพอากาศ ไปดูไบ สภาพอากาศอุณหภูมิเนี่ยอยู่ระดับประมาณสักยี่สิบองศา สิบแปดถึงยี่สิบ องศา พอกลับไปอังกฤษ อากาศติดลบ นะครับผู้เล่นหลายคนก็ป่วย นี่คืออีกประเด็นหนึ่ง อากาศที่มันเปลี่ยนเพราะ ผู้เล่นที่เดินทางจากอากาศหนาวไปอากาศอุ่นๆแล้วก็กลับมาอยู่อากาศหนาวอีกแล้วหนาวมากด้วย วิกฤตอากาศหนาวเนี่ยใน ในยุโรปเนี่ยมันมันรุนแรงมากยุโรปอเมริกาเนี่ยตอนนี้ อากาศบางที่เนี่ยติดลบเยอะด้วย ลบถึงสี่สิบกว่าองศาก็มีนะครับ องศาเซลเซียสนะครับไม่ใช่ฟาเรนไฮต์นะครับ รวมไปถึงการตัดสินที่ เกิดคำถามมากมาย ลูกที่ทางมาติปล้ำแต่มาเน่ไม่ล้ำแล้วก็บอลจากซาร่าตักข้ามมาให้มาเน่ มาเน่เกี่ยวบอลลงแล้วแต่งบอลแล้วมีเวลาแล้วแต่ มีการยกออฟไซด์ซึ่ง มันไม่ใช่แบบก้ำกึ่งด้วยมาเน่เนี่ยไม่ล้ำแบบ ครึ่งช่วงตัวนะครับ ในจังหวะที่แม็กควายทำฟาวมาเน่ ทั้งทั้งที่แม็กควายดูเจตนาชัดเจนว่าจงใจทำฟาวและเป็นตัวสุดท้ายแน่ๆ แต่ก็ยังอยู่ในสนามได้แค่ใบเหลือง นะครับแล้วก็เป็นแม็กควายนี่แหละที่ทำแสบก็ยิงประตูตีเสมอ จังหวะที่ liverpool มีการทำชิ่งอย่างของเนบี้กีต้าทำชิ่งกับฟิมิโน่แล้วก็หลุดทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ถูก เปเรล่าเนี่ยตามเข้ามาแล้วก็มาเสียบเท้าแล้วก็ล้ม โอเคจังหวะนั้นเนี่ย เนบี้กีต้าเนี่ยตัดสินใจช้าแต่ลูกนั้นเนี่ย มัน มีการสัมผัสอย่างชัดเจน แล้วก็ไม่ได้โดนบอลด้วยนะครับเนบี้กีต้า ควรจะได้จุดโทษในจังหวะนั้นก็ไม่ได้ ในจังหวะที่ นิวคาสเซิล เปิดลูกฟรีคิกขึ้นมามีผู้เล่นสามตัวรวมทั้งแม็กควาย หลุดล้ำหน้าทั้งสามตัวแต่ไลน์แมนไม่ยกเลยล้ำแบบ ล้ำมากกว่าในสถานการณ์ที่มาเน่เนี่ยอยู่หลัง แนวรับในจังหวะที่ถูกยกล้ำหน้าด้วยซ้ำไป คือล้ำแบบเยอะเลยสามตัว แล้วก็เป็นแม็กควายที่ มีการหม่งเข้าตรงกลางแล้วก็เป็นฟิมิโน่เนี่ยเข้าไปสกัดได้ทัน การตัดสินแบบนี้นี่คือตัวแปรที่ จะส่งผล ทำให้แต้มที่ liverpool นำอยู่แค่ห้าแต้มเนี่ยถ้าเจอการตัดสินแบบห่วยๆอย่างเงี้ยนะครับก็ อาจจะมีผลในช่วงท้ายซีซั่น ตอนนี้เหลืออีกสิบสี่เกม liverpool นำอยู่ห้าแต้มก็น่าพอใจถือว่ายืดระยะไปอีกหน่อยนึงนะครับ ก็การจัดตัว ผมก็ถือว่าการจัดตัวเนบี้เกต้าลงพร้อมกับชากิลี่เนี่ยมันไม่ work แต่ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ตัว kop เองเนี่ย ได้คุมทีมซ้อมนะครับผู้เล่นอยู่ในสายตาเนี่ยก็น่าจะตัดสินใจได้ดีแล้ว นี่คืออีกประเด็นหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องยอมรับเรื่องคุณภาพทางแท็กติกของโค้ชปูแอลด้วย ถือว่า ผมว่าเครดิตโค้ชปูแอลควรจะได้มากไปกว่ามากกว่าที่เป็นอยู่นะครับก็ต้องยกให้เข้าไปแต่ความห่วยของกรรมการก็มีผล แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มาถึงตรงนี้นะครับ ทางสเปอร์เองเนี่ย ก็ กลับมาอยู่ในกลุ่มที่คอยย่องย่องเข้ามาที่จะมามีส่วน มีเอี่ยวในการลุ้นแชมป์อีกทีมหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถึงตรงนี้ก็ลุ้นกันนะตอนนั้นนะครับนี่คือควันหลงจากเกมที่ยี่สิบสี่เหลืออีกสิบสี่เกม ตามลุ้นกันครับไปดูท้ายๆซีซั่น ว่า ถ้าแต้มขาดจริงเราค่อยมาเฮตอนนั้นครับสวัสดีครับ